สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Outdoor นะครับผม วันนี้ ผมจะมารีวิวชุดหม้อนะครับผมเป็น ชุดหม้อสำหรับ 2-3 คนนะครับในการใช้งานในการออกไปแคมปิ้งนะครับผม จากแบรนด์ Kovia ครับ ขนาดนะครับขนาด เราจะได้ หม้อไซส์1ลิตรนะครับแล้วก็มีไซส์ 1.8 ลิตรให้ด้วยนะครับแล้วก็กระทะที่ กระทัดรัด แล้วก็มีชุดถ้วยซุปแล้วก็หม้อใหญ่อีก1ใบด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู สินค้ากันดีกว่าครับ ก็นี่ครับแพคเกจจิ้ง ก็จะได้ถุงตะข่ายแบบนี้ด้วยนะครับผม ลักษณะนะครับผมลักษณะ วัสดุ จะทำจากอลูมิเนียมอย่างดีนะครับผมแล้วก็นี่ครับฝาหม้อ ใหญ่ฝาหม้อเล็ก ครับ ครับเป็นสำหรับตักซุปตักข้าวอะไรอย่างนี้ได้นะครับผม ก็ได้ ถ้วยมี3ใบเลยนะครับผม ครับ ทัพพี ครับผม อันนี้ หม้อเล็กนะครับผม ก็อันนี้ หม้อไซส์ใหญ่ครับ นี่ครับ ก็ อย่างที่แจ้งมานะครับวัสดุเป็นอลูมิเนียมอย่างเบา แข็งแรงทนทาน แล้วก็ลักษณะในชุดเซตนะครับ ก็จะได้นะครับ กระทะ หม้อเล็กหม้อใหญ่ถ้วยซุปทัพพี ช้อนซุปนะครับครบเลยเรียกได้ว่าได้ คือใช้งานได้แบบ ครบครันเลยครับผมแล้วก็การออกแบบนะครับ นี่ครับหูจับของ ทุกๆภาชนะ ทำเป็นแบบด้ามจับแบบพับเก็บ แบบกระทัดรัดครับไม่เกะกะ พกพาเก็บสะดวกนะครับ ทุกชิ้นเลย เนี่ยครับผม วัสดุอย่างดีครับ พับเก็บแบบนี้ ต้องมีนะครับเซตนี้เพื่อนๆต้องมีนะคะเพราะว่ามันเบาแข็งแรงทนทาน พกพาสะดวก ครับเซตนี้ครบจริงๆครับ